ย่างจนขาลากล่ะ ยังบ่ได้ถึงจุดหมายปลายทางเลยเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ ไปไป คือมาใหญ่มาโตแต่สถานีกลางบางซื่อแหมพี่น้อง หัวลำโพงมันง่ายกว่าเด้ค่ะ เพิ่นย้ายมานี่โอ้ย ที่ว่ามัน100 ไร่พุ่นบ่พี่น้องจ๋า ยายเพิ่นได้ไปถึงอยู่นี่ จักแม่นอันใดเป็นอันใดเนาะค่ะพุ่นน่ะ กว้างใหญ่ไพศาล โอ้ มาค่ะมาไป ชมสถานีรถไฟ อันใหม่เนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ยายก็ย่างขึ้นรถไฟไฟฟ้าใต้ดินมาย่างอีกเป็น500 เมตรแล้วบ่ได้เห็นหยังอยู่เนาะค่ะ ถามมาตลอดเนาะค่ะนี่ล่ะจ้ะ พุ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดใหญ่โตหลายเนาะค่ะ มีโซน B นี่โซน B เนาะค่ะ ประตูโซน B ค่ะ ยัง มาถึงแล้วจ้า สถานีกลางบางซื่อนี่ละจ้ะ เพิ่นสิแยกเป็นโซนๆเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเฮาสิขึ้นไปเมืองรถไฟคือเก่าบ่ได้เด้อค่ะ ถึงเวลารถออกเพิ่นจั่งสิให้เฮาขึ้นลิฟต์ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหม้อง ที่พักผู้โดยสารโอโถงเนาะค่ะ ขอความร่วมมือ งดตั้งแถวจนกว่าจะมีประกาศ เรียกขบวนเพิ่นว่า นี่เนาะค่ะ ตั๋วที่สามารถนำมาแสดงเพื่อขึ้นขบวนรถไฟได้เพิ่นว่า โอ้คือตัวบีเต็มแต่ บู๊ยวิวเพิ่นคืองามแต่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ วิวเพิ่นงามงามเนาะค่ะอยู่สถานีกลางบางซื่อนี่จ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นกั้นระหว่างทางขึ้นลิฟต์เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายก็สิมาเก็บคลิป นี่ตัวเฮ็ดจั่งใดได้ บ่ได้เห็นรถไฟคือเก่าล่ะ อันรถไฟต้องขึ้นไปข้างบนพุ่นเนาะค่ะเนาะบ่ได้เห็นดอกค่ะ แต่ว่ายายก็มาถ่ายคือว่า มา ดูไว้เนาะค่ะเนาะเกิดมื้อใด ยายสิมานั่งไปอุบลหู ยากยากยาก หลายขั้นตอนหลายค่ะ อันบ่คืออยู่หัวลำโพง อันอยู่หัวลำโพงสิสะดวกกว่าส่ำกันกับสนามบินนี่ล่ะค่ะ การเดินทาง อัน ตัวอาคารตัวหยังเนี่ยส่ำกันกับสนามบินเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ ใหญ่หลายเนาะ
ให้ส่งให้ส่งอยู่แค่นี้
โอ้นี่
ให้รับให้รับไปขาออก
จ้ะ โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบสนามบินเลยแหละ นี่น่ะโซน เหมือนสนามบินเลยเธอ นี่น่ะ มาดูไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อใดได้ กลับอุบลทางรถไฟเนาะค่ะโอ้ยส่ำกันกับสนามบินเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะบ่เห็นรถไฟดอกค่ะ
ชานเมืองคือ
ชานเมืองก็แถวไอ้ อยุธยา ไอ้อะไรแถวนี้บางซื่อบางไทรอะไรเขานี่แหละค่ะ นี่แหละจ้ะ เพิ่นจัดส่ำกันนะโลดกับอัน
นี่มื้อนะว่าบ่หน้าพุ่นเนี่ยเรานั่ง
เออ สนามบินดอนเมืองเลยค่ะ นี่จ้ะ โอ้ มันคือสุวรรณภูมิเลยบ่นี่แหม โอ้ เพิ่นสิแยกเด้อค่ะเนาะ ชานชาลา 3 4 ไปซ้ายเนาะค่ะ ชานชาลา 5 6 ไปขวาเนาะค่ะเนาะ โอ้ นี่แหละค่ะ ยายอยากมาชมก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าไปจั่งใดมาจั่งใด เพราะว่าเคยเที่ยวแต่ทางหัวลำโพงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีของซื้อของขายของกินสะดวกเนาะค่ะ เป็นโซนๆ แยกโซนเลยเนาะค่ะ ว่าไปจังหวัดใดจังหวัดใดอยู่โซนใดเนาะค่ะ โอ้ ใหญ่คักเนาะค่ะ บ่ต่างกันกับสนามบินเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยหลายหลายเนาะค่ะเนาะ ของซื้อของกิน โซนใดไปเหนือ โซนใดไปใต้ โซนไหนไปภาคอีสานเนาะค่ะนี่ เพิ่นสิแยกเลยเนาะค่ะ เพิ่นแยกให้เฮาบ่ได้ไปออกันคืออยู่อันสนามบินหัวลำโพงเนาะค่ะ นี่ จุดนี้เพิ่นว่า รถไฟทางไกลสายเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือขาเข้า โอ้ เพิ่นแยกเลยค่ะ ขาเข้าขาออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ง่ายอยู่ค่ะ จักหน่อยก็สิชินดอกค่ะ ใหม่ๆ บ่ได้ชินก็อาจสิงงคือยายลีนี่ล่ะ ยายลีมายายลีก็งงค่ะ ไปบ่เป็นค่ะ นี่ล่ะค่ะ มาเซอร์เวย์ มาอันดูไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้รถไฟทางไกลสายใต้ขาออก ขาออกหมายถึงขาเดินทางไปภาคใต้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ โอ้ ใหญ่อลังการเนาะค่ะ นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีรถประจำตำแหน่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปูดไปปูดมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกโซน โซนนี้โซนไปทางใต้เด้อค่ะเด้อ ขาออก ภาคใต้ขาออกนี่ค่ะ โอ้ย ส่ำกันกับสถานีรถไฟฟ้า เอ้ย สถานีไอ้ดอนเมืองเนาะค่ะเนาะ เผลอๆ สิใหญ่กว่าดอนเมืองอีก เออ แรกๆ เฮาอาจจะบ่ทันได้ชินเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็อาจสิชินไปเองล่ะค่ะ นี่ค่ะ ผู้โดยสารขาออก นี่ค่ะ นี่ค่ะ โซน E เนาะค่ะเนาะ สายใต้ อันนี้ขาออก แล้วก็ขาเข้าก็สิอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ก็ดีคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าใหม่ๆ ก็อาจสิงงแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีที่นั่งกว้างขวางเนาะค่ะนี่ นี่คันบ่พอก็นั่งพื้นกันเนาะค่ะ น่ะรถไฟเข้ามาขบวนหนึ่งแล้ว น่าจะขบวนชานเมือง อันสถานีอันรถไฟที่อยู่บนข้างบนพู้นเด้ค่ะบ่ได้อยู่ข้างล่างเด้ค่ะ อันถึงเวลาเพิ่นก็สิเรียกขึ้นบันไดเลื่อนไปเนาะค่ะ ไปขึ้นรถไฟ เราบ่ได้เห็นรถไฟเด้ค่ะเรามาส่งกันนั่นเราบ่ได้เห็นเด้ค่ะเราก็มาส่งแค่ในอัน ห้องโถงนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้รถไฟทางไกล ทางไกล สายใต้เนาะค่ะ อันนี้ขาเข้าเนาะค่ะเนาะขาเข้าก็หมายถึงว่า รถมาจากใต้เนาะค่ะเนาะรถไฟมาจากใต้อู้แบ่งโซนกันดีค่ะพุ่นจ้ะพี่ๆจ๋าสุดลูกหูลูกตา ป๊าด ใหญ่อลังการคักเนาะค่ะ นี่จ้ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ล่ะยายอยากมาชมก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เราสิมาใช้บริการเนาะค่ะเราก็ต้องมาเบิ่งรู้ทางก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายนั่งสนามบิน นั่งเครื่องบินมันสิสะดวกกว่าเนาะค่ะ อันนี้มันมาโอ้ คันนั่งแท็กซี่บ่ต่ำกว่า500เนาะค่ะ แต่ยายบ่มีของยายก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินยายก็มาเริ่มจากสีลมเนาะค่ะ เพราะว่ามาหาน้องนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็สิมีคือกันล่ะค่ะกับอัน สนามบินเนาะค่ะเพิ่นก็สิมีบอกเนาะค่ะ ว่าอัน ไฟใดไฟใดเนาะค่ะเนาะนี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะ จักโมงจักหยังสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ บอกไปศูนย์อาหารเนาะค่ะเนาะไปหาอาหารกินรองท้องก่อนค่ะ อู้ยสุดลูกหูลูกตา นี่ล่ะค่ะ ยายก็รู้ยินมานานแล้วสถานีกลางบางซื่อเนาะค่ะเพิ่นเปิดมายายก็บ่ได้มาใช้บริการเนาะค่ะ ส่วนมากไป อุบลก็สิไปกับรถหลานแหน่ไปเครื่องบินแหน่เนาะค่ะ ยายก็เลย มานี่ค่ะแผนกประชาสัมพันธ์เนาะค่ะ ผู้ใดไปบ่เป็นก็มาถามเพิ่นเนี่ยค่ะ พอ นี่ค่ะ นี่จ้ะศูนย์อาหารเพิ่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายจะไป แวะเบิ่งพอมีหยังกิน รองท้องบ่โอ้โฮ ฮ้ายกว่าย่างรอบสนามหลวงพี่น้องเอ๋ย